เมนูจากไก่ทอดเหลือๆ เวลามีไก่ทอดเหลือๆอยู่ในตู้เย็นเอาไปทำอะไรกันน่ะ เนี่ยมีทั้งเฟรนช์ฟรายไก่ทอดแล้วก็วิงแซ่บอันดับแรกเราจะคืนชีพให้ไก่ทอดกันก่อนเลย เอาทุกอย่างโยนลงหม้อทอดใช้อุณหภูมิ 180 องศาสัก 5 นาที ระหว่างที่รอก็ไปซอยหอมแดงต้นหอมผักชีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร พอครบเวลาเราก็จะได้ไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายที่กรอบเหมือนใหม่เลย เป็นไง กรอบไหม หั่นไก่ให้เป็นชิ้น ๆ พอดีคำ เสร็จแล้วก็เททุกอย่างลงชามใบใหญ่ ๆ และตามด้วยผงปรุงรสรสลาบน้ำตก ถ้าชอบเปรี้ยวให้เพิ่มมะนาวและคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็ได้ละข้าวยำไก่แซ่บเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยตามด้วยเฟรนช์ฟรายโรยหน้าด้วยต้นหอมผักชี แค่นี้ก็พร้อมกินได้เลย ถ้าใส่ผงลาบในปริมาณที่พอดีก็ของ KFC ดีๆ นี่เอง รู้เปล่าว่าซื้อ KFC วันไหนคุ้มที่สุด ถ้าเป็นช่วงนี้ก็ต้องโปรวันอังคาร ได้ไก่ 9 ชิ้นในราคา 169 บาท แบบกิน 1 คนไม่หมด 2 คนไม่อิ่ม ข้างในจะมีไก่ทอด 4 ชิ้นกับวิงแซบอีก 5 ชิ้น เวลาซื้อก็จะขอแต่ซอสพริกแล้วก็ขอเยอะหน่อย ได้มาเท่าเนี้ยชอบโปรนี้พอได้ไก่มา 2 แบบกินได้ไม่เบื่อเลย ใครที่มีโปรดีๆกว่านี้แนะนำกันได้นะ ส่วนที่อร่อยที่สุดก็ต้องยกให้เป็นหนังอะนะ ใช้มือฉีกและจุ่มช้อนชุ่มๆคืออร่อยจ้า เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีคนไม่กินหนังไก่ KFC ด้วย อร่อยขนาดนี้ทำไมไม่ชอบอ่ะ ใครมีคนรู้จักแบบนี้น่าจะยิ้มเลยนะ แล้วมีคนสงสัยว่ากิน KFC ยังไงให้เหลือ ก็เนี่ย ปกติกินไก่ทอด 2 ชิ้นกับวิงแซบอีก 3 ชิ้นก็อิ่มแล้ว ที่เหลือก็เป็นเมนูเหลือๆต่อไป เมนูจาก KFC เหลือๆ เคยเหลือกันมั่งป่ะ สั่งชุด all in one มาเยอะจัดกินไม่หมด เก็บมากินอีกวันมันก็ดูเซ็งๆ ก็เลยเอามันมาหุงพร้อมข้าวซะเลย วิธีทำก็โคตรจะง่ายเลย แค่หุงข้าวปกติแล้วก็ใส่ไก่ทอดลงไป แต่วันนี้จะใช้หม้อหุงข้าวที่หุงในไมโครเวฟ เอาหม้อใส่เวฟใช้ไฟแรงสุด 15 นาที ก็จะได้ข้าวมันไก่ทอด KFC จากไมโครเวฟแล้ว เปิดฝาออกมานี่สีอย่างสวยกลิ่นอย่างหอม เอาไก่ออกไปแล้วคลุกข้าวให้เข้ากัน ตักข้าวใส่จานแล้ววางไก่ top ลงไป ราดซอสที่ชอบแล้วเอาไปเข้าเวฟอีกสักที ซอสมันจะไปเคลือบไก่ทำให้ดูน่ากินอย่างนี้เลย ไปชิมกันดีกว่า อร่อยมากเลยอ่ะ ข้าวมันจะมันๆไก่มันจะนุ่มๆ ทำเสร็จร้อนๆแล้วกินเลยนี่ บอกเลยปากแทบพอง ใครมีปัญหาไก่ไม่เคยเหลือ ลองซื้อให้เยอะขึ้นดู เวลาสั่ง KFC กลับบ้านมีปัญหาซอสไม่พอกันมั่งไหมมีวิธีดีๆ มานำเหนอสูตรนี้ใช้ได้เฉพาะสั่งที่ร้านนะ สั่งชุดที่อยากกินแล้วบอกพนักงานไปว่า
ขอจานกระดาษอันหนึ่ง
ขอจานกระดาษพนักงานอันนึงแล้วก็ไปกดซอสกันได้เลย แค่นี้ก็จะได้ซอสอย่างจุใจแล้ว แต่เอาให้พอดีที่จะกินนะ อย่าไปกดเยอะเสียดายของ ได้ซอสมาก็ให้วางไว้บนกล่องจะได้ไม่หก แกะหนังไก่แล้วจิ้มซอสลงไปชุ่มๆ ปกติได้ซอสมาเป็นซองถึงแม้จะขอเพิ่มกินเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ พอเจอวิธีนี้จบปัญหาซอสไม่พออีกต่อไป ได้ปัญหาใหม่คือไม่มีไก่จิ้มซอส เอาไปลองทำกันได้นะ ไก่ป๊อปใจเด็ดซอสเผ็ดดุดัน มีใครมองโบผู้พันเป็นแขนขามั้งไหม ตั้งแต่มีคนบอกว่ามันไม่ใช่โบก็มองเป็นโบไม่ได้เลย เพิ่งจะได้ลองกินไก่เผ็ดของ KFC เนี่ยก็เลยสั่งมาเป็นเซต ความเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่ อยากให้มันเผ็ดกว่านี้ก็เลยเอามากินกับมาม่าเผ็ดเกาหลี ท็อปด้วยไก่นักเก็ตเฟรนช์ฟรายของ KFC แล้วเพิ่มซอสเผ็ดเกาหลีขวดแดงลงไป เอาจริงๆซอสเผ็ดดุดันรสชาติก็เหมือนกับซอสเผ็ดเกาหลีเลยนะ
เอาเรื่องอยู่ อร่อยอยู่เด้อ ก็เผ็ดนะแต่ถ้าใครกินมาม่ากระป๋องขาวได้นี่ก็สบายอ่ะ
มีใครเอา KFC มากินกับบะหมี่กึ่งมั้งไหม
กินหมดสภาพก็จะประมาณเนี้ย
วิธีรับวิงแซบฟรี 2 ชิ้นจาก KFC เวลาสั่ง KFC เคยดูที่ใบเสร็จกันมั่งไหม เขาจะมีให้เรารับวิงแซบฟรีด้วย แค่สแกน QR code แล้วใส่ข้อมูลใบเสร็จ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีในการตอบคำถามก็จะได้โค้ดมา เอาโค้ดที่ได้เขียนลงในใบเสร็จ แล้วไปซื้อเมนูอะไรก็ได้ในราคา 100 บาทขึ้นไป แล้วก็เอาใบเสร็จให้เขาด้วย แค่นี้เราก็จะได้วิงแซบฟรีๆ2ชิ้นแล้ว ใบเสร็จที่ได้ก็มีสิทธิ์ให้แลกฟรีด้วยนะ แนะนำสำหรับคนที่ชอบสั่งเป็นชุดเกินร้อยหรือไปกับเพื่อนก็ให้แยกสั่งกันเลย แต่คนที่สั่งคนแรกจะไม่ได้ฟรีนะ ใครใจดีก็แบ่งให้เพื่อนหน่อย วิงแซบ2ชิ้นก็ 45 บาท ถ้าคิดว่าไม่เสียเวลาชีวิตก็ไปลองดูได้นะ มีใครเคยแลกกินฟรีแบบนี้บ้าง
หนังไก่ทอด ขายคราวก่อนไม่ได้กินน่ะ เขาติดป้ายว่าหมดถาวร รอบนี้ได้กินแล้วนะ เขาคลุกผงที่ใส่วิงแซบไว้ด้วยอ่ะ เผ็ดเปรี้ยวนิดๆแซบเลย ซื้อตั้งแต่บ่ายสองอ่ะ 2 ทุ่มก็ยังกรอบอยู่ รอบที่แล้วมีใครทันได้กินไหมอ่ะ ยังอยู่ดีนะ มีคนอยากให้จัดชุดถาดหลุมด้วย KFC ได้เป็นชุด The Box Signature กับไก่แซบโบรมา จริงๆอยากได้ข้าวมันไก่นะ แต่มันไม่มีให้สั่งแล้วอะ อันนี้เปลี่ยนเฟรนช์ฟรายเป็นทูน่าครัวสลอนะ เพิ่ม 10 บาท หน้าตาคล้ายๆอาหารแมวเปียก มีไก่ทอด 2 ชิ้น วิงแซบอีก 2 ของหวานได้เป็นทาร์ตไข่ ในเซ็ตมีเป๊ปซี่ด้วย มีใครกินไก่แซบแล้วต้องราดซอสมั้งปะเรียบร้อยชุดเซ็ตถาดหลุมด้วย KFC อันนี้นี่น่าจะเป็นชุดในฝันของใครหลายคนเลย เริ่มจากไก่แซบโบร รสชาติที่คุ้นเคย ปลายวิงแซบ ไก่ทอด ทูน่าครัวสลอ ปกติชอบกินเมนูไหนของ KFC กันมากสุดอะ สรุปแล้วตรงนี้มันคืออะไรอะ กินไก่ต้องกินให้ได้ระดับนี้นะถึงจะเรียกว่าคุ้มค่าจบที่ทาร์ตไข่ KFC ซอสบูดักดังวิงซอสมันหกใส่อะจากขายไก่กลายเป็นฆาตกรเลยหน้าตาเป็นแบบนี้ในนี้มี5ชิ้นนะสั่งออนไลน์139เป็นส่วนปีกบนคลุกซอสมาให้แบบฉ่ำๆจะเผ็ดสักแค่ไหน เผ็ดอยู่นะแต่อร่อยดีเดี๋ยวลองอีกชิ้น เผ็ดอยู่แต่ยังไม่ได้เผ็ดเวอร์เอาซัมยังเผ็ดคูณ3มันด้วยเดี๋ยวมาดูว่าอันไหนเผ็ดกว่ากัน มาม่าเผ็ดเกาหลีไก่ทอดซอสบูดัก ถ้ากินเผ็ดคูณ3ได้อันนี้ก็สบายมาม่าเกาหลีมันจะเผ็ดติดลิ้นมากกว่าไก่มันยังมีรสหวานอยู่บ้าง ได้ลองกินยังไง1 ถึง 10ให้ความเผ็ดระดับไหน ทำข้าวคลุกน้ำพริกเอามากินกับไก่ทอด ใช้ข้าวญี่ปุ่นน้ำพริกหมึกย่าง3รสใส่ลงไปไข่กุ้งเขาบอกว่าจริงๆมันคือไข่ปลาบินใช่ปะสาหร่ายซะหน่อยบีบีแล้วใส่ลงไปคลุกให้เข้ากันเลยทีนี้ จะได้แบบนี้เลย
ส่วนไก่ทอดนี่หั่นได้ตามสไตล์เลย
แล้วมาโปะบนข้าว ราดซอสพริกตามลงไปอันนี้คือซอสพริกที่ดีที่สุดเวลากินกับไก่ทอดเลย top ด้วยไข่ลวกข้าวน้ำพริกไก่ทอดก็พร้อมเสิร์ฟ โคตรอร่อย
ใครอยากทำตามไปลองดูได้นะ